พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
ขอยืนยันเลยนะครับว่าพาสต้าอร่อยๆสักจานหนึ่งเนี่ยครับใช้เวลาในการทำไม่นานครับเช่นเมนูนี้มิโซะแมคแอนด์ชีสครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับแล้วก็ยังสะดวกด้วยครับเพราะว่าวันนี้เส้นมักกะโรนีนะครับหรือเส้นชิฟเฟอรี่ริกาติหมายเลข 50 ของแอคเนซี่ที่พลใช้เนี่ยครับมีขายในร้านสะดวกซื้อเลยครับเป็นขนาด 250 กรัมนะครับเสิร์ฟได้ประมาณ 3 ที่ 3 คนรับประทานนะครับต้องบอกว่าเส้นของแอคเนซี่เนี่ยเป็นเส้นคุณภาพจากประเทศอิตาลีนะครับเราสามารถเลือกต้มได้ครับให้ได้ระดับ al dente แบบที่คนอิตาเลียนทานกันหรือว่าจะต้มนุ่มๆก็ได้นะครับโดยที่เราดูเวลาที่อยู่บนหีบห่อครับเขาจะเขียนไว้เลยครับ normal ก็หมายถึงต้มจนเส้นนุ่มนะครับ9 นาที al dente 7 นาทีวันนี้เราจะต้มให้ได้ระดับ al dente นะครับพลใช้เส้นอยู่ที่ 90 กรัมนะครับหลังจากที่น้ำเดือดแล้วเราใส่เกลือครับ90 กรัมนะครับเป็นปริมาณสำหรับ 1 คนทานอิ่มๆเลยครับใส่เส้นลงไปนะครับแล้วเราก็คนเป็นระยะใช้เวลาในการต้ม 7 นาทีเมื่อครบ 7 นาทีนะครับสิ่งที่พลทำก็คือเราจะกรองสะเด็ดน้ำแล้วก็ล้างผ่านน้ำเย็นนะครับเพื่อเป็นการหยุดความร้อนครับในระหว่างที่เราต้มเส้นนะครับสลายวากาเมะซึ่งเราจะใช้ตกแต่งแห้งๆแบบนี้ประมาณ 1 ช้อนชาพอเราเติมน้ำเข้าไปเนี่ยครับจะพองขึ้นมากทีเดียวทิ้งไว้ประมาณสัก 3 นาทีครับอีกส่วนประกอบหนึ่งนะครับที่เราสามารถเตรียมไว้ได้เลยนั่นก็คือตัวน้ำสะอาดนะครับเราจะผสมด้วยมิโซะบีนะครับคนให้ละลายครับแล้วก็ปรุงรสด้วยโชยุโชยุเราใช้นิดเดียวนะครับเพราะว่ามิโซะก็มีความเค็มอยู่แล้วผสมให้เข้ากันเตรียมไว้ครับ ในเรื่องของการทำอาหารนะครับ Presentation ก็เป็นเรื่องที่สำคัญสามารถทำให้อาหารของเราเนี่ยมีความสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับพลไปได้กระทะร้อน hot plate ใบเล็กๆมานะครับวันนี้พลจะเสิร์ฟเมนูนี้ในกระทะร้อนใบนี้ครับเราจะผัดแฮมและก็ข้าวโพดนะครับกับเนยเล็กน้อยครับใส่ลงในกระทะนะครับ ใส่ข้าวโพดหวานนะครับแล้วก็แฮมสำหรับหมูแฮมนะครับตอนที่ไปซื้อเนี่ยครับเราบอกให้เขาช่วยสไลด์ให้เราหนาๆนะครับแล้วเราก็หั่นเป็นสี่เหลี่ยมเต๋าแบบนี้ครับ เอาละครับเราตักส่วนประกอบนะครับออกมาส่วนหนึ่งนะครับไม่ต้องตักทั้งหมดส่วนนี้เดี๋ยวพลจะเอาไว้ตกแต่งหน้านะครับที่เหลือนะครับเราก็ใส่เนยลงไปเพิ่มครับลดไฟนะครับผมในช่วงของการทำซอสเราจะไม่ใช้ไฟแรงใส่กระเทียมบดนะครับ อย่าให้กระเทียมเปลี่ยนสีนะครับใส่น้ำที่เราผสมด้วยมิโซะและโชยุตามลงไปครับคนให้ละลายดีครับ ตามด้วยวิปปิ้งครีมครับใช้ไฟอ่อนนะครับผม คนให้เข้ากันนะครับ กลับมาดูที่สาหร่ายวากาเมะของเรานะครับจะสังเกตนะครับเมื่อกี้เราใส่ลงไปนิดเดียวเองช้อนชาตอนนี้พองขึ้นมามากทีเดียวเทน้ำออกครับกลับมาที่ส่วนประกอบของตัวซอสนะครับเดี๋ยวเขาจะข้นขึ้นด้วยชีสพาร์เมซานครับที่เราขูดเป็นฝอยๆนะครับใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็คน ตามด้วยเส้นชิฟเฟอรี่ริกาติคนนะครับให้เส้นดูดซอสเมื่อกี้เราต้มไว้ระดับ al dente นะครับพอเรานำมาคลุกกับซอสแล้วให้เขาเดือดให้เขาร้อนอีกครั้งหนึ่งเส้นของเราก็จะนุ่มกำลังพอดีนะครับเอาละครับพอซอสของเราเดือดนะครับแปลว่าทุกอย่างร้อนดีแล้วครับเราโรยชีสมอสซาเรลล่านะครับส่วนประกอบของแฮมและข้าวโพดนะครับที่เราแยกออกมาไว้ตกแต่งด้วยสาหร่ายวากาเมะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้พลทำเป็นรสชาติของมิโซะนะครับก็จะออกไปทางญี่ปุ่นถ้าเพื่อนๆอยากจะดัดแปลงเป็นรสชาติแบบเกาหลี spicy นิดๆเปลี่ยนจากมิโซะเป็นโคชูจังได้เช่นเดียวกันเห็นไหมครับใช้เวลาไม่นานเลยทานร้อนๆในกระทะพิเศษสุดๆเลยครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ